สวัสดีชาวเกมเมอร์ผมยินดีต้อนรับสู่รายการ EVAGAMER กิตอีวาเจ้าเก่าว่าก็ไม่ได้มากันนานนะกับการรีวิวของเล่นนะฮะวันนี้มากล่องใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะครับอย่างที่เห็นตอนแรกฮะโอ้โหเขาส่งมากล่องเบ้อเริ่มเลยฮะจากดีมทรอยนะครับผม นี่ครับผม DYNACTION Multipurpose Humanoid Decisive Weapon Evangelion Test Type 01นะครับผม 01 นั่นเองนะครับโอ้โหจะบอกว่าตัวนี้เป็นอะไรที่อลังการมากฮะผมซื้อมาของดีมทอยราคา 5,900 นะโดยประมาณ รวมภาษีรวมแล้ว 5,900 นะครับ แล้วตัวนี้มันแตกต่างยิ่งไร นะเราเปิดกันดูเลยดีกว่าครับป้าบโอ้โห นะตัวโคตรใหญ่เลยฮะ40 เซนติเมตรได้ฮะเรามาดูกันฮะว่ามีอะไรบ้างฮะ Action Tutorial นะครับผมนี่สามารถอ้าปากได้นะครับผมเงยหน้าเงยคอนะอ้าปากจุดข้อต่อขยับต่างๆฮะเยอะมากๆนั่นเองนะครับ จุดข้อต่อดีมากฮะ ดูฮะเขาบอกเขาโชว์ก้านข้างในฮะโอ้โหเป็นยิ่งไรเป็นยิ่งไร แต่จากที่ดูแล้วนะฮะ detail มันคงจะไม่เท่ากับ ตัว Metal Build นะครับผมที่ผมเคยซื้อมาก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับMetal Build ผมคิดว่ามันน่าจะละเอียดมากกว่านี้นะครับ detail มันเยอะกว่า นะแต่อันนี้มันออกแนวแบบ เหมือนในการ์ตูนนะครับ ว่าแล้วเราลองมาดูรอบๆนี้เป็นเยี่ยงไรนะครับ กล่องอย่างใหญ่ครับโอ้โหด้านข้าง ดูด้านหลังครับMulti-purpose Humanoid Decisive Weapon นี่มาแล้วครับผม option ครับมีอะไรบ้างมีปืนนะครับผม มี สาย เคเบิลนะครับผมสายพลังงานนะครับมีมือมาให้เปลี่ยนประมาณ4คู่นะครับดูฮะมีอะไรมากมายเลยครับ นี่คือภาพข้างในกล่องนะภาพหลังกล่อง เอาละเรามาดูกันนะว่า ในกล่องมีอะไรบ้าง เอาละครับผมเรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่าครับ ขออนุญาตนะครับผมเอากล่องออกเลยแล้วกันนะครับ เอาละครับนะที่เห็นกันนี่คือ ผมแกะมาแล้วนะแต่ยังอยู่ในนี้อยู่นะครับ เราก็จะเห็นตัว EVA01 นะครับสูง 40 เซนติเมตร อันนี้เป็นชิ้นส่วนไหล่นะครับผมสามารถเก็บ Progressive Knife นะครับผมหรือว่ามีดนั่นเองครับมีดของ ตัวนี้น่าเก็บมีดตัวนี้แล้วก็ปืน Positron Rifle นะใช่ Positron Rifle หรือเปล่าผมจำชื่อไม่ได้แล้วนะ เขา มีมาให้สำรองด้วยการหักหรือเปล่านะครับการเขาหักนะฮะ แล้วก็มือนะครับมือเริ่มเลย นะเฮ้ยมีแค่นี้หรือเปล่านะเราลองเปิดดูข้างล่างครับ ข้างล่างมีอะไรบ้างครับ โอ้ตัวยังหนัก เราก็จะมีฐานมาให้ครับ นะมีฐาน มีสายเคเบิลนะครับพลังงานนะครับ แล้วก็มีตัวจับนะ action ต่างๆนะครับ มีอะไรอีกไหม มีแค่นี้นะครับ นะ สาย action ต่างๆโอเค เรามา ดูที่ตัวหุ่นดีกว่า เดี๋ยวเราแกะตัวหุ่นดีกว่าครับ มือเดียวแกะได้ไหมไม่ได้ นี่คือตัวหุ่นครับผมนะ เรามาสัมผัสตรงที่ตัวปืนก่อนโมเดลปืนก่อนครับ นี่ ก็เป็นพลาสติกกันแหละฮะแต่ว่า detail ดีเลยนะฮะ ดูแข็งแรงนะครับเหมาะกับตัวเป็นใหญ่40 เซนติเมตรนะครับ จะบอกว่า Metal Build ยังเล็กกว่า แต่ผมจะเอา Metal Build มาเทียบนะแต่ว่า กล่องผมเยอะเกินไป นี่ เขามีชินจิมาให้ด้วย เผื่อใครไม่เห็นกล้องซูมเนี่ย เขาให้ชินจิ เวอร์ชั่นมดมาให้ฮะ มดดำ นะ ใครเห็นชินจิเวอร์ชันมดดำบ้างครับ เอาละครับดูปืนกันเสร็จแล้วเรามาดูกันที่ มีดดีกว่า เพราะกระสีบไหนฮะมันพับได้ป่ะ ไม่น่าพับได้มั้ง <laughs> ผมไม่กล้าเลยครับบางทีก็คิดว่า action ไง ไม่น่าพับได้นะ โอ้พับงี้ได้โอเค พับแบบนี้ นะผมนึกว่าพับแบบนี้หักนะครับ โอเคพับด้านนี้นะครับ ก็มันจะเก็บไว้ในหัวไหล่ ตูด หัวไหล่ตูด หัวไหล่ตูดเจะหัวไหล่ตูด ก่อนอื่นฮะมันมีคู่มือมาให้ด้วยผมก็ไม่ได้เปิดดู นะขออนุญาตเปิดดูคู่มือนิดนึง นี่ อย่างที่บอกครับเป็นตัวฐานนะครับ แล้วก็มีชินจิให้ฮะ ตัวเล็กนิดเดียวมีดก็เสียบไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ มันแค่เปลี่ยนไว้สลับเรา action เราจะ action แบบว่าเอามีดออกจากหัวไหล่ตรงนี้นะครับนะเราก็เปลี่ยนแค่หัวนะเปลี่ยนหัวไหล่นี้ใส่เข้าไปแทนประมาณนี้นะฮะ คือเราเสียบมีดเข้าไปประมาณนี้ แล้วก็หยิบมันมาชั่วนี่เราก็ได้มีดแล้ว เก็บไป นะ เราจะมาเล่นกันแบบเต็มๆนะเรายังไม่ใช้อันนี้นะฮะแต่ว่า detail มันดีนะดูดิ นะ แต่ detail มันไม่ละเอียดเท่ากับตัว Metal Build นั่นเอง ก่อนไปตรงนั้นนะฮะเรามาดูที่เขาสำรองก่อน ไว้กันหักนั่นเอง มืออันใหญ่นะฮะเป็นมือแบบ ไม่สามารถขยับได้นะมือที่เขาให้มา หนึ่งคู่เป็นมือกำหนึ่งคู่นะฮะ นี่ซ้ายขวา นี่ครับเป็นมือแบ นี่ครับ อันนี้เป็นแบแบบแบเลยนะ อุ้ยอย่างหนักครับ อย่างหนักเลย ขยับนู่นนี่นั่น ข้อต่อโอ้ งอได้ปันนี่ งอได้อย่างนี้เลย โอ้ บ้า ไม่รู้ขาหน้ายกได้ขนาดไหนนะครับ เข่า ตัวโคตรใหญ่ครับ คือมันแน่นมากฮะจนผมคิดว่าตอนแรกขยับไม่ได้เว้ยผมก็เลยไปดูใบต่อนะใบเมนวลมันนะฮะมันก็ขยับได้ขนาดนี้เลยนะ ยกอีกข้างหนึ่ง นะมันก็จะประมาณนี้นะครับ ขยับขาออก นี่ขยับขาหลัง พับเพียบไป ข้อต่อต่างๆผมบอกเลยว่าแน่นมาก โอ้ เห็นฟันด้วยนะฮะสังเกตดู มีฟันด้วย คอก้มได้ นะเงยได้ก้มได้เงยได้แต่อย่าเอาไม้แย่รูอย่ารูอย่ารูอย่ารู เราสามารถเอาตรงนี้ออกครับเอาพลาสติกออกพลาสติกที่พวกนี้มันเป็นพวกพลาสติก กันรอยนะเราไม่ได้ต่ออะไรมากครับเรามาขยับให้ดู หมุนได้ ไหล่พับได้ ก็คือใหญ่สะใจเลยนะฮะตัวนี้ จัดท่าจัดทางอะไรต่างๆนะเล่นได้เต็มไม้เต็มมือฮะ แต่สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีที่เก็บเนี่ยผมว่ามันก็ใหญ่เกินไปเอาละครับก่อนที่เราจะไปทำ action ต่างๆนะเรามาดูคน ที่ part ฐานต่างๆก่อนนะฮะ มีอะไรบ้าง นี่เรามาดูส่วนที่เคเบิล สายเคเบิลนะครับ มันจะเป็น ยางข้างในเป็นลวดนะฮะดัดได้ นะครับตรงนี้เสียบกับฐาน นี่เสียบกับตัวหุ่น นะฮะ ตัวสายเป็นตัวหัวปลั๊กเป็นสีเงินนะครับเรียบนะ ไม่มีแบบ detail อะไรมากมายนะครับ สายยาวอยู่ แล้วก็ที่ตัวฐานครับ Made in China นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้โมเดลส่วนใหญ่ก็ทำที่จีนนะ สามารถแบ่งครึ่งได้ด้วยนะครับ แบ่งครึ่งฐาน อันนี้ รู้สึกว่ามันจะพับได้ งอได้ กดปุ่มนี้นะครับ เห็นไหมปุ่มนี้ ปุ่มนี้มันจะล็อก ก็เรากดลงไปปุ๊บมันจะล็อก ขยับไม่ได้ละถ้าเกิดกดขึ้นมา มันก็จะงอพับได้ครับ เรามาดูที่ขาตั้งฮะ อันบันเริ่มเลย ยืดได้ไหมโอ้โห ยืดได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตั้งฐานได้อย่างนี้แล้วก็เอาอีวามาเสียบตรงนี้ ยืนตรงนี้ ก็เป็นการจัดแบบท่าแบบถือปืนนะครับ ถือ Proton Rifle นะครับ ผมไม่ได้วางบนฐานเนื่องจากว่าขามันกว้างใหญ่กว่าฐานผมอีกนะฮะ ต้องหาฐานที่ใหญ่กว่านี้แล้วแหละฮะ อ๋อ มันก็ถือทะมัดทะแมงดีนะฮะ แบบเวลาจับเล่นทีแบบมาเต็มไม้เต็มมือดี อ๋อ ดูข้างหลังครับ ยืนได้แบบว่าแข็งแรงนะครับ ไม่ต้องพึ่งพาใดๆ เดี๋ยวลองมาเสียบสายเคเบิลดู ลองเสียบสายเคเบิลแล้วนะครับ บอกเลยครับว่า ยาวมาก นะครับ ยาวไปเลยนะครับ ก็จะวางโมเดลตัวนี้ก็ต้องมีพื้นที่นิดนึงนะฮะ อาปากเลยฮะ อย่าอาปากสิ หุบปากไว้ เงียบ นั่นแหละครับ เท่เลย detail ละเอียดไม่มากนะครับ คือผมว่าจะเอา Metal Build มาให้ดูฮะ อยู่ในนั้นนะฮะ คุณเห็นไหม Metal Build อยู่นั้น คือกล่องมันวางไว้แบบ เต็มไปหมดนะ ผมเลยเอามาเทียบไม่ได้นั่นเองนะครับ คือจุดขยับต่างๆมีเยอะมากฮะ ถ้าเกิดตามที่หน้ากล่องไหลเลยอะไรเนี่ย ขยับดีฮะ ข้อต่อขยับดีฮะ ไม่หลวมไม่แน่นเกินไป นะฮะ ใครชอบตัวใหญ่ๆนี่สะใจกันเลยทีเดียวนะฮะ แต่อย่างว่าฮะมันไม่ใช่ die-cast นะฮะ หรือว่าเป็นเหล็กมันไม่ใช่เลยนะฮะ แต่ว่ามันหนักมากเลยฮะไม่รู้มันหนักอะไร มันก็เป็นพลาสติกนะฮะ พลาสติกหนาๆหนักๆเลยอะ EVA 01 Test Type นะฮะ โปรเจกต์ EVA NERV โตเกียวที่ 3 ครับผม จริงๆต้องเป็น Neo โตเกียวนะเมื่อกี้มันเขียน NERV โตเกียวอะ เอาละครับผมก็ตอนนี้ก็เป็นความเห็นส่วนตัวของผมแล้วกันนะสำหรับเจ้า EVA DYNACTION ตัวนี้นั่นเองครับของทาง Dream Toy นะครับผมสั่งทาง Dream Toy เข้ามา ราคา 5,900 นะผมถือว่าคุ้มในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะสำหรับคนที่ชอบแบบตัวใหญ่ๆสมสะใจเลยฮะแบบสะใจจริงดูฮะเทียบกับหน้าผม อย่างใหญ่นะครับผมอย่างใหญ่เลย นะฮะ ดูเลย ใหญ่มาก ดูเข้าไปใกล้ ใหญ่ปะ ใหญ่เนาะหรือ โคตรใหญ่เลยใหญ่กว่าตัวนี้ฮะ ผมว่าตัวนี้ใหญ่นะ แม่งใหญ่กว่าอีกนะ สะใจ ข้อต่อดีนะฮะแต่ว่า detail ต่างมันแบบ เทียบเข้า Metal Build ไม่ได้นะเพราะ Metal Build มันราคาก็ 8-9 พัน นะบางตัวหมื่นกว่าอะไรเงี้ย ผมซื้อมา 13,000 12,000 เศร้าใจ มี resale ก็เศร้าอ่ะก็เดี๋ยวทำความสะอาดนิดๆหน่อยๆนะแล้วก็ เก็บเข้าตู้นะตั้งโชว์สวยเลยมันมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือแบบใครที่แบบมีพื้นที่น้อยๆอย่างผมเนี่ย พื้นที่แทบจะไม่เหลืออยู่แล้วนะฮะ <coughs> ก็มันจะตัวใหญ่เกินไปนะฮะ อันนี้ไฟสองหัวเลยเอาไฟออกก่อนนะครับ ขออนุญาตปิดไฟแป๊บนึงฮะไว้ทุกทีไว้ ต่อ Warhammer นะครับ ก็เป็นการรีวิวสไตล์ผมแล้วกันนะครับก็ไม่ได้รีวิวอะไรละเอียดอะไรมากว่าวัสดุชิ้นนี้เป็นยังไงจัดท่าทางได้ขนาดไหนนะฮะ ผมแค่แบบ พับข้อต่ออะไรต่างๆให้ดูเฉยๆแล้วกันนะส่วนวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันในโอกาสหน้าอยากดูตัวอะไรอยากดูของเล่นชิ้นไหนครับ ป้าบเขาให้โอ้โหพี่มีเยอะแยะมากมายตัวนี้ฮะตัวนี้ก็น่าสนใจนะฮะใครที่ชอบเกมGirls' Frontline นะครับผมตัวนี้ ดีมากนะครับ นะประมาณ Figma แต่ว่าตัวใหญ่กว่า Figma ฮะหรือจะดูน้องหมาป่า นี่น้องหมาป่านี่ครับผมเท่เลยนะไออีวานะ อายานามิเลกับอาสกะนะครับ โอ้เยอะเลยนะครับ Warhammer ก็มีนะครับบอก Warhammer อยู่ไหนพี่ อยู่นู่น ขยะเพียบเลยฮะนะฮะมีดราก้อนบอลนะคาเมนไรเดอร์นะฮะ โอ้โหเยอะมากฮะ มีน้องคนนึงบอกพี่อุลตร้าแมนผมล่ะ อุลตร้าแมนผมล่ะพี่อุลตร้าแมนผมอยู่ไหนอยู่นี่ครับกล่อง นะส่วนอุลตร้าแมนตัวอื่นก็อยู่นี่ครับ ไม่ได้รีวิวนะฮะ บัสไลเยียนี่ซื้อมาจากเกาหลีฮะ ไม่ได้นี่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 เอวา Metal Build นี่เห็นไหมใครที่บอกเฮ้ยพี่อยากดูว่าเอวา Metal Build เป็นไงนี่ครับ detail มันเยอะกว่าเยอะเลยนะฮะเห็นไหม detail อะไรต่างๆเยอะมากครับแต่ผมเอาออกมาไม่ได้เนื่องจากว่า อยู่ในตู้นี้นะครับ โอ้ยโอเคผมขอตัวลาไปก่อนนะฮะผมเจอกันในคลิปหน้าครับบ๊ายบายนี่มาดูสาวๆว่า โอ้โห เต็มไปหมดเลยนะสาวหัวฟ้านะนี่น้องหมาป่าร่างหนึ่ง นี่